คำถามยอดฮิตที่ไม่รู้ไม่ได้แล้ว What are your hobbies? What do you do in your spare time? How do you spend your free time? พอมาเจอคำถามพวกนี้เนี่ย น้องๆ หลายๆ คนเนี่ยก็อาจจะบอกว่า อ๋อ หนูชอบดูหนังค่ะ หนูชอบฟังเพลงค่ะ ซึ่งคำตอบพวกนี้เนี่ยใครๆ ก็ตอบได้ถูกไหมคะ แต่ว่าในคลิปนี้เนี่ย Kru Soi จะมาสอน สอง เทคนิคเด็ดที่จะทำให้คำตอบของเราโดดเด่นและเป็นที่น่าจดจำค่ะ เทคนิคที่ หนึ่ง รู้จริง ทำจริง เล่าได้ เราจะต้องเลือกงานอดิเรกนะคะ ที่เราเนี่ยสนใจแล้วก็มีความเข้าใจ มีความรู้พื้นฐานกับมันจริงๆนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยคณะกรรมการถ้าเกิดสมมติเขาถามเจาะลึกขึ้นมา แล้วเราดันเลือกงานอดิเรกที่เราแบบจริงๆแล้วเราไม่ได้สนใจไม่ได้อินกับมันอะไรเงี้ย เราก็อาจจะอธิบายไม่ได้แล้วก็ไปต่อไม่ถูกนะคะ เทคนิคที่ สอง สร้าง story โยงเข้ากับคณะ และบอกประโยชน์ของกิจกรรมนั้นๆ อย่างเช่น น้องๆที่จะเข้า balac นะคะ อาจจะบอกว่า อ๋อ เวลาว่างนะคะ หนูก็ชอบดูหนังอะค่ะ ซึ่งหนังที่หนูดูเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยหนูชอบดูหลากหลายชาติมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหนังญี่ปุ่น หนังไทย หนังจีน หนังเกาหลี หนังฝรั่งเศสอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งการที่หนูได้ดูหนังเกี่ยวกับแบบหลากหลายชาติเนี่ย มันก็ทำให้หนูได้เรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมต่างๆ และที่สำคัญเนี่ย ก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับด้านภาษา แล้วก็วิถีการใช้ชีวิตที่แตกต่างกันของคนในแต่ละประเทศนั้นๆ หรือว่าน้องที่จะเข้า bba เนี่ย ก็อาจจะบอกว่า อ๋อหนูอ่ะมีความสนใจนะในด้านของ Marketing นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเวลาว่างเนี่ยหนูก็จะชอบอ่านแบบพวกบทความออนไลน์บล็อกต่างๆ บนโซเชียลนะคะ เกี่ยวกับด้าน Marketing Trend หรือว่าด้าน Advertising หรือน้องบางคนอาจจะบอกว่า อ๋อ หนูเปิดร้านขายเสื้อผ้าออนไลน์กับเพื่อนค่ะ ก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับด้านการทำการตลาดแล้วก็การทำธุรกิจด้วยนะคะ สรุปเทคนิคในการตอบคำถามเรื่องงานอดิเรกให้โดดเด่นแล้วก็โดนใจคณะกรรมการ เทคนิคที่ หนึ่ง รู้จริง ทำจริง เล่าได้ และเทคนิคที่ สอง สร้าง story โยงเข้ากับคณะ แล้วก็อธิบายประโยชน์ของกิจกรรมนั้นๆนะคะสำหรับน้องๆคนไหนเนี่ยที่อยากได้เทคนิคดีๆ อยากได้เคล็ดลับดีๆนะคะ แล้วก็อยากมีความมั่นใจในการเตรียมตัวสอบสัมภาษณ์มากขึ้น Kru Soi เนี่ยมีคอร์สดีๆมาแนะนำนะคะ นั่นก็คือคอร์สสอนสดแบบ Exclusive สำหรับน้องๆที่จะเตรียมตัวเข้าคณะอินเตอร์นะคะ ไม่ว่าจะเป็น bba บี อี eba บี เจ เอ็ม commarts balac หรือคณะอะไรก็ตามแต่เนี่ยนะคะ ถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อ Kru Soi มาได้ ซึ่งในคอร์สนี้เนี่ย Kru Soi เนี่ยตั้งใจทำเต็มที่มากๆเลยนะ โดยการรวบรวมเอาประสบการณ์ต่างๆนะคะ ทั้งที่ Kru Soi เนี่ยเป็นคนที่ถูกสัมภาษณ์จริงๆนะคะ ทั้งมหาวิทยาลัยในไทย แล้วก็ในต่างประเทศด้วย แล้วกับการที่ Kru Soi เนี่ยได้เป็นอาจารย์ในมหาวิทยาลัยจริง ๆ ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากที่จะมาแชร์เคล็ดลับดีๆ เทคนิคเด็ดๆ ให้น้องๆได้เอาไปใช้กันนะคะ โดยคลาสนี้เนี่ยรับจำนวนจำกัดมากๆแบบ Exclusive เลยนะ เพราะว่าอยากให้น้องๆทุกคนเนี่ยสามารถพูดได้อย่างมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกคนค่ะ ถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะคะ